คนแต่ละคนเนี่ยมีความพอเพียงไม่เหมือนกัน เราต้องทำนายตัวเองว่าเราพอเพียงแค่ไหน ผมจะยกตัวอย่างเรื่องทฤษฎีตุ่มน้ำรั่ว นะครับ ตุ่มน้ำ1ใบเนี่ยมีรอยรั่ว5รู 1 2 3 4 5 รูแรกรั่วที่10เซนรูที่2 20 30 40 50ประมาณนี้นะครับ บางคนก็อุดรอย1ปล่อยรอย2อุดรอย2ปล่อยรอย3นะครับผมก็เลยบอกว่าถ้าเป็นผมนะ ผมไม่อุดเลยเพราะผมพอใจที่10เซน ผมต้องการน้ำแค่10เซนเท่านั้นที่เหลือผมรั่วผมก็แบ่งปันให้สังคมบ้างแบ่งปันให้ชุมชนบ้างแบ่งปันให้อะไรบ้าง มันก็เป็นการสร้างความสุขให้กับตัวเองตัวเนี้ย จะเป็นการบรรลุเป้าหมายของเศรษฐีพอเพียงที่ได้มาถึงความสุข ผมก็มาเทียบเคียงกับคำสอนของพระพุทธเจ้ากับคำสอนขององค์รัชกาลที่9เราจะพอเพียงได้เราต้องทำนายตน เหมือนกันเลยครับตุ่มน้ำรั่วต้องรู้จักตัวตนต้องระเบิดจากข้างใน รู้จักความพอเพียงแล้วถึงจะแบ่งปัน แล้วก็จะตอบว่าถ้าเราเดินตามปรัชญาสี่พอเพียงแล้วเนี่ยเป้าหมายสูงสุด คือความสุขเนี่ยมันต้องไม่ใช่นิ่งๆบรรลุอรหันต์แล้วก็นิ่งๆไม่ได้แบ่งปันแต่เราเริ่มแบ่งปันเมื่อไหร่ก็จะเริ่มมีความสุขทุกชีวิตเกิดมามันมีคำพูดว่าเรามีลมหายใจเท่ากัน กี่ล้านครั้ง แล้ว แค่เราเสียสละลมหายใจ เสียสละแค่ลมหายใจก็มีความสุขแล้ว เสียสละได้โดยที่เรา ไม่ต้องลงทุนลงแรงอะไรเลย ก็คือขณะที่ขับรถไปทำงาน คนรอข้ามถนนนะคุณตา ผมจอดรถนะ จอดรถให้เขาข้ามเสียเวลาแค่นี้8ลมหายใจ10ลมหายใจผมมีความสุขแล้วนะ แล้วตอนนี้สังคมเริ่มจะเห็นความสำคัญแบบนี้มากขึ้น แต่ถ้าพูดทรัพย์สินเงินทอง มีทั้งน้ำท่วมไฟไหม้คาราวานแบ่งปันที่ต้องการระดมทุนหรือต้องการเงินบริจาคเงินสนับสนุนไปช่วยเนี่ยเราก็ช่วยกันทางด้านนั้น ลองไปดู คาราวานแบ่งปันดูของ ชมรมออฟโรดทางหลวงอะไรเงี้ยลองไปเปิดดูครับ เวลาเอาตุ๊กตาเก่าๆไปให้นักเรียนหรือเด็กๆยากจนอะไรเงี้ยตุ๊กตาเก่าๆเลยนะพอเขารับแจกเนี่ยกอดเขา รักมันมากเลยอ่ะ อันนั้นอ่ะเราจะมีความสุขมากนี่เองนี่ยกตัวอย่างว่า น้ำมันเราพอแล้วอ่ะอย่างตัวเราเนี่ยเรา พอที่10เซนน่ะเวลาเนี้ย10เซนเราพอแล้วที่เหลือเรา แบ่งปันให้กับสังคมแต่ถ้ายังไม่พอเราอาจจะเป็นวัยสร้างตัวเราอาจจะต้องการที่20เซนหรือ30เซนก่อนแล้วก็อุดรอยรั่วไว้ก่อน
คือเมื่อกี้ที่พี่หนุ่ยพูดอะตาเห็นว่า key of success เนาะในเรื่องของที่พี่ เรียนรู้เรื่องเศรษฐกิจพอเพียงอะ มันมาจากหัวใจที่รู้จักเสียสละ ที่พี่บอกอะโดยการที่ ต้องอิ่มเต็ม แล้วรู้ตัว ว่าความพอเพียงของตัวเองแค่ไหน หลังจากนั้นจึงเริ่มแบ่งปัน และสละออกให้ผู้อื่นมันเป็นไปตามนี้ไหมที่พี่พูด
ใช่ใช่ ยกตัวอย่างเรื่องหน้าที่การงาน คือเป็นทหารเนี่ยเป้าหมายสูงสุดอะมันต้องพลเอก
อืม
ต้องพลเอกนะ
ครับ
ก็ พอได้มาทำงานกับเครือข่าย ได้กับทำงานกับคนภาคใต้หรือทำงานกับสื่อเนี่ย เพื่อนผมเป็นผู้บัญชาการทหารบกอ่ะท่านถามว่าผมจะเอาพลเอกไหม ผมตอบว่าแล้วแต่ท่านเลยนะเพราะผมชอบงานนี้ อยากทำงานแบบนี้อยู่ ผมไม่สนใจทั้งนั้นแล้วผมก็อยู่ ในตำแหน่งพลโทเกษียณด้วยพลโทด้วยซ้ำไปตัวเนี้ยผมว่า ถ้าเป็นคนอื่นอาจจะเลือกพลเอก แต่ผมไม่เลือกผมเลือกที่จะทำงานในเครือข่าย ทำงานประชาชน
เรื่องความสุข
เพื่อความถูก
สุขใจ
ใช่
อืมพี่หนุ่ยสำรวจตัวเองแล้วรู้สึกว่าตัวเองไปพอ ที่เรื่องอะไรเหรอครับถึงไม่ได้สนใจว่าจะพลเอกหรือเปล่า
แววตาของคนมั้ง
แล้วเขามีความสุขที่ได้รับ
ใช่ใช่ คือเวลาเราทำงานกับคนภาคใต้อะเราจะรู้สึกว่า เขาดุดัน เขาไม่ค่อยเป็นมิตร
แต่เขาจริงใจนะ
แต่เขาจริงใจ แต่พอ เราสัมผัสกับเขา ด้วยใจด้วยความรู้สึกแล้วเนี่ย เรารู้สึกว่า เราอะ มีประโยชน์กับเขา เป็นที่ยึดเหนี่ยวของเขาได้ เขามีสายตาแบบ ต้องเห็นสายตาแล้วแบบ
อืม
เขาอิ่มเอิบนะแล้วเขามีความสุขเวลาได้เจอเรา
ใช่ ใช่ ใช่
อืม ซึ่งมันต้องอาศัยยศนะฮะอย่าง
เขาไม่ได้สนใจเรื่องยศอ่ะ ไม่เพราะว่าคนภาคใต้คนที่ลงไปทำงานภาคใต้เนี่ย มีทั้งพลเอกมีทั้งนายกอะไรเต็มไปหมดเลย แต่เขาไม่ได้คำตอบที่เป็นปมในใจเขา จนเราตีสี่พอเพียงว่าพระองค์ท่านสอนแบบนี้แบบนี้แล้วก็ไปดูเขาว่าเป็นแบบนี้แบบนี้ตรงนี้เหมาะกับเขาตรงนี้เหมาะเขาเขาต้องเป็นแบบนี้เราก็ให้ไกด์เข้าไปให้ความคิดเข้าไป เราไม่ได้บอกให้เขาทำแต่ให้ความคิดว่าเป็นแบบนี้ เขาเชื่อเรา เขาเชื่อเรา
คือ
เชื่อมั่นด้วย
รู้สึกว่าพี่อ่ะแบบใจให้ใจกับเขา แต่ก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่พี่หนุ่ยนะ ทีมงานพี่หนุ่ยทุกคน ก็ ลุยไปด้วยกันแล้วก็แต่ละคนก็เป็นคนมีใจถูกไหม
ใช่
อยากให้พี่เล่าถึงเรื่องตรงนี้นิดนึง
คือ มีเพื่อนหลายๆคนที่พอมาทำมาขับเคลื่อนแนวนี้แล้วเนี่ย เขาชอบแนวนี้ ให้สังเกตด้วยอย่างหนึ่งเมื่อใดก็ตามถ้าเราพูดเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงเราจะไม่ทะเลาะกัน ไม่มีทะเลาะกันไม่ว่าคนนี้จะเห็นยังไงยังไงไม่ทะเลาะกัน ที่พาอาจารย์เมย์ไปเนี่ยทั้งนั้นเลยนะครับคนนี้เดินตามพระองค์ท่านแบบนี้แบบนี้แล้วมันคุยด้วยกันได้แล้วมันสนิทด้วยแล้วมันก็ช่วยเหลือกันแบบ ช่วยกันด้วยใจน่าจะบารมีของพระองค์ท่านนะ น่าบารมีของพระองค์ท่าน
อืม
พี่หนุ่ยครับพี่หนุ่ยคิดว่าตัวเองบรรลุพอเพียงยัง
พอเพียงของผมอาจจะเยอะหน่อยนะ
ยังไงครับพี่
<laughs> คือ ก็มีหลายอย่างที่เรารู้สึกพอแล้วอ่ะ ต่อไปเราก็ให้ได้ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นให้ในหน้าที่การงานให้ในทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับตัวเรา ซึ่งเรามีความแค่นี้เราพอของเราแค่นี้แล้วเนี่ย เพราะฉะนั้น เวลาเราทำกิจกรรมอะไรเนี่ย เราสามารถเข้าร่วมกิจกรรมแล้วแบ่งปันให้เขาได้ ปัจจุบันเนี่ยมีเครือข่ายภาคประชาชนที่ทำงานด้วยกัน แล้วเขารวมตัว เอาความแบ่งปันเนี่ยไปให้กับพื้นที่ ที่ด้อยโอกาสหรือคนที่ด้อยโอกาสพื้นที่ยากลำบากอะไรประมาณนี้ นะครับก็มีทั้ง คาราวานแบ่งปัน ซึ่งผมก็คุยกับน้ำหมูโมเดิร์นไนน์นะครับว่าน้ำหมูเป็น หัวหน้าคาราวานเลยนะขบวนคาราวานเลยพอไปทีก็ รถออฟโรด 30-40 คันวิ่งกันไปเป็นขบวนเอาการแบ่งปันไปพื้นที่ยากลำบากหรือผู้ด้อยโอกาสกว่าประมาณนี้ครับ มีขบวนแบ่งปันที่เป็นพวก บิ๊กไบค์รถล้อโต ที่เขาชอบขับรถไปนู่นไปนี่นะครับแล้วก็เอาของไปบริจาคไปสนับสนุนโรงเรียนยากลำบากเอาหนังสือไปให้ไปสอนหนังสือไปเล่านิทานไปอ่านการ์ตูนให้ฟังประมาณนี้ นะครับขณะนี้ที่เราขับเคลื่อนอยู่มันออกมาในรูปนี้เลย นะครับไม่ใช่แค่แบ่งปันแค่ตัวเราเองเราสามารถจะรวมคน ที่อยู่ในเครือข่ายและเดินตามปรัชญาพระองค์ท่านเนี่ย ที่มีความคิดแบบนี้สามารถเอาการแบ่งปันเนี่ย ที่เขามี จำนวนเยอะเนี่ยไปให้พื้นที่ยากลำบากหรือคนด้อยโอกาสกว่า
พี่หนุ่ยคิดว่าคุณสมบัติอะไรในตัวพี่หนุ่ยที่ทำให้ หัวหน้าเครือข่ายที่โหแบ่งปันกันตลอดเนี่ยมาร่วมกับพี่หนุ่ยได้ขนาดนี้
อาจจะเป็นเพราะผมชอบเลี้ยงข้าวเขามั้ง <laughs> คือเราก็เท่าที่ได้นะก็คือคนที่เดินตามพระองค์ท่านและวิจัยพวกนี้ เราจะคุยด้วยกันได้ เราจะไม่มีความขัดแย้ง พอเราเริ่มเดินเศรษฐกิจพอเพียงเราจะคุยเรื่องเกษตรก็ได้ เรื่องบัณฑิตก็ได้เรื่องการศึกษาก็ได้ ซึ่ง คุยเรื่องนี้แล้วเนี่ย มันไม่มีความขัดแย้งมันคุยด้วยกันได้ไม่ว่าจะเป็นปราชญ์ชาวบ้านปราชญ์มโนชปราชญ์สุพจน์ บางคนมีความรู้ป .4 ป .6 อะไรเงี้ยเราคุยด้วยกันได้เราไม่ได้แบ่งแยกนะครับ ก็มีอยู่ทฤษฎีหนึ่งที่เขาพูดว่า ทุนนิยมเนี่ย เกิดขึ้นในสังคมไทยมานานแล้วก็สร้างความขัดแย้ง ฝังรากลึกมานานนะครับ พอเริ่มศึกษาจริงๆแล้วเนี่ยเศรษฐกิจพอเพียงจะอยู่ระหว่าง เสรีนิยมกับสังคมนิยม แล้วก็ไม่ได้แบ่งแยกว่าถ้าไม่ใช่เศรษฐกิจพอเพียง เป็นอีกฝั่งหนึ่งไม่ใช่นะครับเศรษฐกิจพอเพียงให้โอกาส ก็เริ่มจับตรงนั้นมาครับว่า ต่อไปเราจะเดินเศรษฐกิจพอเพียงกับทีมงานนะครับเราพูดกับทีมงานว่าเราจะเดินเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อแก้ไขปัญหาความขัดแย้งของคนในชาติที่เกิดจากทุนนิยม นะครับเป็นที่มาเลยว่าทำไมอาจารย์ผมถึงพยายามพูดกับ ทีมนักวิชาการว่า พอเพียงอย่างเดียวไม่ได้มันยังไม่ถึงที่หมายต้องแบ่งปันด้วยถึงจะมีความสุข
ต้องพอเพียงทั้งปัจจัยภายนอกและภายในเนาะ แต่ภายนอกจะเกิด
แต่มันต้องเกิดจากภายในก่อน
ใช่ใช่ไหม
ใช่
ภายในมันรู้สึกได้มันถึงจะทำออกมาภายนอกได้
ใช่ ใช่
ถ้าไม่งั้นก็นั่งสร้างผลอย่างเดียวแต่ไม่มีใจ มันก็ไม่สำเร็จ
เหมือนกับหลอดยาสีฟันที่ท่านใช้จนหมดอ่ะ
เออเออเออ
ใช่ไหม
ใช่ดินสอ
ใช่ดินสอ
เขียนจนสั้น อืม
ท่านก็มีแต่ทำไมท่านไม่อ่ะ
ท่านทำให้ดูเป็นตัวอย่าง
ท่านทำให้ดูด้วย
ไปดูวิถีชีวิตท่านสิท่านขับโตโยต้าโซลูน่านะ ที่แถวตอนที่อยู่ที่หัวหินนะ ขับไปดูป่าละอู มีคนแถวนั้นเล่าให้ฟังเจอ
แล้วต้องไปเลขไทยด้วยใช่ไหม 1.5
ใช่ใช่ <laughs> ช้างงง
โซโลน่า 1.5 เป็นภาษาไทย
ใช่ใช่เลขไทย
มีไหมครับคนที่เขาไม่รู้ว่าความพอเพียงของเขาอ่ะ มันเท่าไหร่ยังไง ถ้าเกิดเจอคนแบบนี้พี่หนุ่ยจะ แนะนำเขายังไงครับให้เขาทำนายตัวเองได้ครับ
หรือว่าพี่หนุ่ยเคยรู้สึก หาไม่เจอไหมว่านี่พอหรือยังเนี่ยอะไรมันเคยมีอารมณ์แบบนี้
เคย
มันจะออกมาจากอย่างนั้นได้ยังไง
คือ มันประสบการณ์นะ คือถ้าเรายิ่งมีเพื่อนเยอะๆอะไรเงี้ย สัมผัสคนเยอะๆเจอทั้งคนลำบากกว่าเรา คนดีกว่าเราอะไรเงี้ย มันก็จะทำให้เราว่าจริงๆอ่ะเหมือนกับไปใต้อ่ะ เขาบอกว่าเขาใช้เงินแค่เดือนละ 3-4 พันบาทเองนะต่อครัวเรือน
โอ้ครัวเรือนเลย
ใช่เขาบอกว่าอย่างเงี้ยยังไม่คิดว่าเขาพอเพียงอยู่เหรอ นี่ใจเขาพอเพียงขนาดไหน คนน่ะชอบไปสอนเขาแบบนี้
เอาเงินมาวัด
ใช่ เวลาไปทำโครงการอะไรเนี่ยต้องมีเงินมีอะไรหรือว่าต้องแบ่งปันต้องอะไรเนี่ยต้องพอเพียงนะต้องจำกัดตน
อืม
เขาบอกว่าเขาใช้อยู่ประมาณเนี้ยเดือนนึงแล้วใช้เขาพอเพียงขนาดไหน มันไม่ใช่คำตอบเขาไง
อืม
แต่คำตอบเขาเขาพอเพียงอยู่แล้ว
อืม
ทำยังไงให้คนพอเพียงเป็นบุคคลพอเพียงครอบครัวพอเพียงเป็นชุมชนพอเพียงเป็นสังคมพอเพียงอย่างนั้นต่างหาก
อืม
พอถึงจุดนั้นเขาก็จะเริ่มปีเขามีมากกว่านี้ได้เขารวยมากกว่านี้ได้
มันสร้างพลังใจนะ
ใช่
พอมันเป็นสังคมแล้วมันยิ่งมีพลังเนาะ
ใช่ ใช่ แต่ถ้าเราเป็น คนที่แย่ที่สุดในชุมชนในสังคม ต้องใช้หลักการอาจารย์เมย์คือต้อง รักษาให้เขาหายป่วยก่อน
อืม เนี่ย
ในงานการขับเคลื่อน ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ที่พี่หนุ่ยทำอะครับ อะไรคือภาพสุดท้ายที่พี่อยากจะเห็น
เอาภาพแรกก่อนยังไม่ภาพสุดท้ายนะ
อืม
เอาภาพแรกก่อน ภาพแรกเนี่ยอยากให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นสังคมแห่งความพอเพียง ทีเนี้ย การที่จะเมื่อประเทศไทยเป็นสังคมพอเพียงแล้วเนี่ย มันก็ไม่วายที่จะถูกเบียดเบียนจากเพื่อนบ้าน หรือรอบบ้านหรือต่างประเทศ เราก็ต้องพยายามสร้างเกราะของเราด้วยการทำให้ประเทศเพื่อนบ้านหรือต่างประเทศจุดอื่นๆที่สำคัญเนี่ยเป็นประเทศพอเพียงด้วย
แบ่งปันให้เขาเรียนรู้
ใช่ ให้เขาพอเพียงโดยประเทศของเขาเพื่อไม่มาสร้างปัญหาเรา เป้าหมายสุดท้ายคือ ต้องขับเคลื่อนเศรษฐกิจพอเพียงไปทั้ง โลกใบนี้ ตอนนี้ที่อยากทำมากที่สุดเนี่ยคือ ที่อยากฝากไว้นะคุณตา สี่พอเพียงเนี่ย ลึกซึ้งมาก แล้วมันเป็นมรดกที่องค์รัชกาลที่9สร้างให้คนไทย ศึกษาให้ถ่องแท้ แล้วรักษาให้เป็นมรดกต่อไป